ปูนแล้วเชียว เชียวถือแล่นลงมาเลย เชียวโอ้แม่ไข่เลยเชียว แม่ไข่แม่ไข่ มาแล้ว มาแล้วมาป้าอีกแล้ว คนมันเลือดมันนะ ลูกเลยเนาะใหญ่ไปนี่ คือหลายไปนี่นะ อ่ะกราบสวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง และ FC ทุกคน ที่มาเฮามาเป็นกำลังใจและ รับส้มสองของนาย พรานแก้ว ไปหาแล่นนี่แล้วทุกคน บ่ได้ไปแต่เฮงแล้วกับเซี่ยวนะนี่
มาอีกมื้อนี้
เฮาก็มาอีกมื้อนี่ เพื่อข้าวิเนาะ
ไปคาเฟ่งานนี้หลาย
เด้ มาแดงกันแล้วก็มาเซี่ยวสองโต ตะเก้าในสามโตมาเซี่ยวนะ มาไปเชาะเลยทุกคนมาสามโตคนสองคนมื้อนี้ พบหน้าพบตากับเซี่ยวอีกแล้ว ลองเบิ่ง ลองติดตามเบิ่งมาละมานบ่มื้อนี้ กำลังไป กระเสานี่ไปลัดเสาก็ได้ล่างเหลืองตัวนึงเฮากะ ไปต่ออีก มาบ่อนพี่ละ จะลายพอแล่หลายๆชุดแล้วที่แล้วนี่แหละมามื้อนี้จะตั้งแลทุกคนเลย ลักษณะคือมืดฝนนี่มีแดดไปเลย มามื้อนั้นพอแดดมาแดด ฝนสิตกบ่
แต่รุ่นเฮามาไปเลยหมู่เนี่ย รุ่นเฮามาเฮายิ่งเลย
หมูดุดบ่
รุ่นแต่รุ่นเฮามาเฮาเป็นมันใหม่อยู่มั้ย อ๋อมีเดิมก็
เออ
แต่รุ่นเฮามา รุ่นเฮายิ่งเลย
นี่
มีมาก
มันดุดแถวนี้เนาะ มีมาแล้วบ่ โอ้มันดุด หมูป่าดุด เรื่องเฮาโกนนี่นะ แล่นบ่เซี่ยว ว่าบ่ได้แล้ว
เห็น
บ่แม่น
ขึ้นมือขึ้นกระเต
น่าคือมีหมูป่าได้ดงนี่เห็นมันดุด
เบิ่งไหนเบิ่ง
บางเทื่อพอหมูป่าได้นี่ ได้มาสามตัว บักก้านบักลายบักแดง มันไปเที่ยว
เบิ่ง
พี่เหลือ
จักที่ได้เห็นคือ
ชุดละ
ยัง นึกหนูไปเตะนั่นแหละ
นี่มันมืดฝนโอ้เสียดายเด้อ คือนี่นะ ฮะ ฮะ แล่นบ่ สิเลยสั่ง พอแล้ว สิเลย ฮะ เลย กินนี้นะเฮาโกนนะกระแตเฮาบ่ชนนำมาพอแล่นนี่ล่ะ น่าสิเป็นแล่นขึ้นไหมนี่ มาเฮา มาเฮา มาเฮาแล้ว มันใหญ่ใช่ป่ะ ขึ้นมาย่างนี่นะ ขึ้นมาใหญ่นี่ ขึ้นมานะ มึงดู โอ้ยันจะกูดแล้วเชียว
มาไล่ไม่พอเนาะ เออ เยอะดีเยอะดี
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขึ้นไหมนี่ ขึ้นไหมนี่หาก่อน ทุกคนเอ้ยยันแต่เป็นโกนแล้ว นะเดี๋ยวเฮ้ยเชี่ยวขึ้น โกนเลิกอยู่ไปได้มาเลยบาทนี่ขึ้นเบิ่งก่อน เบิ่งคือโกน
โกนแล้วมึงห้าโกนแล้ว
แล่นแล่น 100% หมูเชี่ยว หั่งหมู หั่งหมูแต่ย่ำพ่นพวก ตัวหนักพวก หมูป้า โอ้ยดงนี่มันเป็นดงคึมดงหนาเด้แต่มันบ่อยู่แดดไปเลยนะพอแล่นแต่นึงเลย ขึ้นไม้นี่ เดี๋ยวให้เซี่ยวขึ้นเบิ่ง เซี่ยวขึ้นเบิ่งเลย ขึ้นหกก็ได้ เหยียบถงพระเจ้าละ ยังโคมมอง ก่อน ประการ คนขึ้นแล้วกัน โกนข้างไหน เห็นบ่ เล่นใหญ่ได้เบิ่งนี่เบิ่งมาเฮ็ดน้ำเนี่ย เห็นบ่เชี่ยว ฮะ เห็นเล่นเลยใหญ่ขนาดว่าเข้าโกนเห็นเลอเห็นแต่หางมัน โกนวางอยู่บ่เชี่ยว
อยู่ในตู้นั่นแหละ
ผีเอาแล้วเฮ้ยเห็นแล้ว
เดี๋ยวข้าหางโต้มาหาเดินปืนแล้วปืนแล้วปืนแล้ว ได้มาเงี้ยทางโดนแล้ว
ผู้ผาขึ้นกันนี่ลืมท่ายเขาเบิ่ง เสี่ยวผาขึ้นเจาะเลยเห็นแล้วแล่นนะวะเจาะพอหลุมมือเนี่ยมันจกเอาเลยวะ เอาผู้ผาใส่ไม้ใส่คือ กำลังจะเจาะเอา เสี่ยวเจาะแล้ว เสี่ยวเจาะแล่นเลย กำลังเจาะ เที่ยวเขาได้ขึ้นไม้ใดเข้าขึ้นไม้บ่ได้เหรอ กลับไว้มันขึ้นนะ ลมแล้วว่ามือนะ เอามือโป้ยแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยใหญ่นั่นแหละเซล กำคัดผู้ได้ได้ กำคัดแล่นนะ เซลดึงแล่นแล้ว ดึงเข้ามาเลย เซลดึงเข้ามาเลย ได้เล่นเป็นแล้วอ่ะเนี่ย เห็นเลยนะ
ดึงอย่างนี้
ดึงเข้ามาเลย โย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 โอ้มันกลับมือได้
พี่เต็มโชค
กลับเข้าปั๊บ นี่ มันเอาแล้ว ปูน ดึงออกมาเลยพอคนได้ละ เขาได้แล้วเขาได้แล้ว เขาได้แล้ว เที่ยวเอาแล้วจะทึ่งผู้ อย่าเห่าเขานั่นลง เที่ยวถือแล่นลงมาเลย
เงียหลับอีเนาะ
เที่ยว ขึ้น ถือแล่นลงมาเลย
ไปไปนี่นี่นี่
โอ้แม่ไข่เด้เซล แม่ไข่แม่ไข่ มาแล้วตัวทำอิฐ
นี่
ตัวทำอิฐเอาแล้ว
เออ
เอาแล้ว ตัวแรกแห้งหมานเอาตัวไม้ เอาตัวไม้เอาตัวไม้ หมานแล้วหนึ่งตัว ตัว เบ็ดนาขึ้นเทิงไปทุกคน เบ็ดนาขึ้นเทิงภูแล้วบัด จะเลาะขึ้นเทิงภู หากกระเพาะแล่นสองตัวได้ตัวนึง ตัวนึงเขาโกน ไปไกลสมควรได้บ่เนี่ย ก็มาตัวนึง สักพักก่อนมาไปอาบน้ำ มาเลยนี่เลย หอนเอา สักพักกินข้าวกินข้าวกับเพื่อนนะ
จำเจ้เลย
มีบ่แจ้วกะ
มีเลย
เอาไปถือแจ้ว
มีเจ้ากือเลยหากมาผาแหวหายหันมือปันยามเข้าอยู่หายกับหมู
โอ้ย กินไปนี่นะ มากินข้าวกินข้าว
เจ๊เจ๊ มีแนวกิน
บ่มีแนวกินกินข้าวลาลา อย่ากินแล่นตัวนั้นมันยังเป็นเมื่อชูโคโค่เสียเท่านั้นแหละเนาะ ก็ได้ตัวหนึง นี่กินแบบ บ่มีเจียวบ่มีหยังก็ได้ นี่ กินไปให้กระต้อ ยืดจกกิน ได้ตัวเดียวเนาะ มันมาห้าคน
อืมอืม
นี่จานกินมีเฮ้ยจานกินมีบริการกินมีใช่
มันที่มี
จี้จี้ จี้มี
อากิมี อากี ดันอีดี
บอกมันได้จานกินมี
เหมือนกัน
จานกินมีกิน กิน กินมี เขายังใช้ชื่อจานกินมี
ชาติมันนะ เอาแก ดีมากเลยเขา
เขาเลิกไปมาเติบเลย
กินข้าวไปทางนี้ก็เลย
มันมาเซี่ยว2 โลนี่เพอมันอ่ะมักแดงมากกินไป
ท่อ
คนกินต้องมาต้องได้กิน เข้าตลาดแล้วมัน เข้าไปไหมลองเบิ่งตอนแรกติดตามเบิ่งค่อยๆมันละมานปะ พักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วก็เดินทางต่อบัดนี้ทุกคนเดี๋ยวเบิ่ง รอบแรกเนี่ยมันละหมานเฮ้อบ่ กำลังเต็มโต ไปทางปืนตัวนี้บ่เซี่ยว ปืนตัวนี้เลาะลงหมดเลยเนาะ
ป้อมลงมาคือป้าเขาละ
มันก็ได้ตัวนึงนี่
เลย ช่องยาสิได้
ปลูปเลฮอดพี่ละห้ามด่านฝ่านี่ละ เอาสิเลาะปืนตัวนี้ละ เลาะเกลงปุ๊ลงปุ๊ อยู่ปุ่นละ บนเฮามาตัวนี้พี่ ที่เขาจะเกลียวด่านนี่ด่านนี่ด่านกว้างด่านใหญ่เลยทุกคน หาก็ได้ตัวหนึ่งพอสองโต เขาสิเลาะตีนเหี่ยวตัวนี้ตีนผู้หน่อยนี่ เลาะลงปุ๊ ไปจอดใช้บอนจอดรถอยู่ปูนเฮามาทางนี้มา เลย เชียงมาป้าบ่หรือมาเพื่อทุกคนหัน ยังไม่มาป้า
มาป้า มาจอบ
สิบุ หัน เรื่องเป็นอะไร จุ๊บจุ๊บ ไรเนื้อใหญ่ละ เลย เพื่อคือคบกันก็แกวกแล้ว ชุบ ถือว่าเชล ปอโตจุบจุบ เสียวยิงมาจอกแล้ว เสียวยิงมาไหนแล้ว มาป้าแล้ว เลย จุบจุบ จุบ
ตายแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อืม ไปน้ำ
น้ำ ถือแล้ว เลือดฟงฝ้ายใช่ ลึกเท่าไหร่
ไป
ตัวเนาะ เอามาก็มีเห่าบ่จะเฮ้ยมันตายแล้วกัน
ว่าเลย
น่าเลือดนะ ไปป้องนี่ เลือดมาเลือดเลือดเฮ้ย ลึกเลย ช้ำนี้วะมีตายเชียว น่าเลือดทั้งหมด เสียวนี่เนื้อใหญ่แล้วทุกคน เลือดนะทุกคน เดี๋ยวเสียวไปเบื้องก้อนเนาะ เลือดชาไป น่าเลือดนะ ลึกเลยนี่ หมาป่าทุกคน หมาป่า เลือดชำนี้วะเราบ่ลงเชียวน่าเฮ้ย เห็นบ่เซลคนมันเลือดมันนะ ลึกเลยเนาะใหญ่ไปนี่ เลือดฟุ้งไปด้วย พี่จะเลือดถึงมั้ย โอ้ เป็นยังติ๊ก โอ้ บ่รอดดอนี่ โอ้ ลึกเลยนี่ นำก่อน บังเด้อได้ทุกคนได้สำนี้แล้วเลือดเป็นชาไปมาน้ำหลายบัดนี้นะ โอ้ มันบังนะมึง เรียบร้อยแล้วพ่อ โอ้โต๊ะพวกนี้ ฮะ โอ้ เลือดทำยังไม่ได้วะเนาะ เป็นเป้เป็นเป้เนาะ <coughs> มาป้าทุกคน ตายดิ โอ้โห แล้ว เป็นตะบรอดเธอทำนี้นะ นะนำไปให้เต็กหลายเลือด ขี่เตะเอาทุกคนขี่เตะเอานี่ น่าเลือดมันนะ ตัวนี้ให้เต็ก หลุดอยู่ ว้าสำนี้ไม่ได้เชียว ผ้าคล้องจะบ่ได้เนี่ย อู้ แล้ว เฮ้ย ทุกคนเอ้ยเลือดมาเลือดสำนี้มีลง ยังมาแต่นึงไม่เห็นเนี่ยสอกโตมาแล้วมานะ มันถือสิเลือมัน ฮันเฮาเห็นห้อยฮันเบิ่งแม่นห้อยมาบ้านะ แล้วลองพี่ เชิงพี่ละเสียงหมาละกันนะ เลือดเอินเลย แต่หมามาคบกันหมดแล้วทุกคน มีได้ย่อม
จะได้มีครบ
หมาสามโตไล่หมาป้าทุกคน เสียวยิง หลุดยายไปไม่ได้ห้อยเฮห้อยลงไปละ จะไปโดนสิหรือมัน ไปทางเรื่องหาแล่นมา
โย
บ่ได้มานะทุกคน
พูดเลย
เลือดชาไปเลือดกะลีหลอยังไม่ได้ยอมเลย
มา
มันนำห้อยไม่ได้ มาช่วงนี้ป้าก่อน มาอะไรมาป้าอีกแล้ว มาอะไรมาป้าอีกแล้ว มาตัวเก้าเพิ่งก่อน มาไหลหมาป้าทุกคน ส่งเธอไหล ตัวนึงนั่นโดนถือเลย มีลง ประตูไม่อี เรือเป็นอะไรหมาลายดิหมาป้าลายดิ เชื่อมาก้านเด้
เนี่ยมากันค่ะแม่น้ำ
บ่แล้วหมาลายนะ
เนี่ยเดี๋ยวถึงมาได้
โอ้แต่เป็นแต่ได้อีหลี เลือดฟงไฟไปยังไม่ได้ยอมเลยนะเฮ้ย บ่ได้ทุกคนยอม น้ำห้อยบ่ได้ตัวเจ็บนะกะ
ว่าแล้วตัวเจมมาหอนปีอีเจ
ประตูไม่อีไรนะ มันด่านนี่กว้างขนาดเลยทุกคนเลยหมาป่าลายขนาดเลย เจ็บแล้วตัวหนึ่งมีได้ เฮ้ยเลยป่าเนาะป่าเล่นมันนี่เนาะ บ่ได้บ่ได้ยอม พากันเศร้าพักกินข้าวมามาไล่หมาป้าทุกคน โดนยิงเลือดชะไปไม่ได้ เฮาก็ มาปัดได้พอไอ้ตัวไม้จักตัวไม้จักตัวเก่าหอนคือเก่าอีก เสียเวลาไปหาแล่นเดี๋ยวนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆทุกคน เดี๋ยวเฮาไปหาแล่นต่อ เดี๋ยวต่อซอตสองเด้อทุกคนเด้อ MP2 เด้อ เดี๋ยวเฮาสิปิดวิดีโอตัวมารอบก่อนนี้ตัวนี้ เดี๋ยวต่ออีกรอบสองทุกคนรอบแรก